ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ เรามาเรียนรู้ตัดผมชาย <laughs> ครับก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับ before and after ลูกค้าเข้ามาคือข้างหลังเขายาวมากเลยนะครับกี่เดือนแล้วครับเนี่ยไม่ได้ตัด
ก็สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าแล้วเนาะอืม อยู่แถวนี้หรือไงครับ
ครับผมอยู่ใกล้ๆ
ก็เลยไปแถวนี้นิดนึงเนาะ
ครับผม
อืมบอกว่าเคยเรียน ที่สนามหลวงสองเลยนะเรียนตัดผมชายมา <laughs> เป็นไงบ้าง
ก็ดี
ก็ดีนะได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้จบคอร์สเขาไหม
จบครับผม
โอ้เรายังได้ได้ทำอาชีพนี้ไหมหรือ หรือเรามีอาชีพอยู่แล้วเนาะ
อ่ามีมีอาชีพอยู่แล้วก็เลย
เออเราแค่ไปเสริมเนาะ
ครับผมอยาก
ครับเพื่อนๆครับอย่างที่เกิดนะครับวันนี้เรามาเรียนรู้การตัดผมชาย วันนี้อยากจะได้ทรงรองทรงสูงใช่ไหมครับเป็นวินเทจหรือเปล่าถ้าวินเทจมันก็จะขาวนิดนึง
ครับใช่
อ่าก็เก็บผมด้านบนให้ยาวนิดนึงใช่ไหมครับนะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนด้านหลังก็ทุยเนาะนะครับครับอันดับแรกครับเพื่อนๆครับนะฮะลูกค้านะครับเขามีการขอ นะครับตัดผมลักษณะสไตล์ของวินเทจ วินเทจในที่นี้ความหมายของผมก็คือการตัดลักษณะของด้านข้างค่อนข้างที่จะสั้น นะครับแล้วก็ด้านบนก็อาจจะมีเลือผมหน่อยนึง หรือให้มีความยาวนิดนึงนะครับนะอันดับแรกครับนะฮะ จุดที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเราต้องมีการแบ่ง เขาเรียกอะไรนะแบ่งผมของส่วนที่เรายังไม่อยากต้องการตัด เก็บไว้ก่อนนะครับการเก็บผมส่วนนี้ก็ความหมายของผมก็คือการที่เราต้องการให้ถ่ายข้างๆนี่คือสั้น แล้วส่วนด้านบนก็คือเป็น ค่อนข้างที่ลองแฮร์หรือเป็นผมยาวออกมาครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านและก็ นะครับอยู่ทางที่สถานที่หลายๆอย่างนะครับอาจจะเป็นโรงเรียนก็ดีอยู่ในและต่างประเทศก็ดีนะครับนะ ตรงนี้นะครับผมมีทางช่อง YouTube นะครับนะอยากให้เพื่อนๆ นะครับคลิกเข้าไปนะครับนะทางช่อง YouTube นะครับ อาจารย์ใหญ่นะครับกำเนิดซาลอนพหลห้าสิบสองนะครับสามารถจะเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาเทคนิคของการตัดผมนะครับแล้วก็เทคนิคของการเกล้าผม เทคนิคของการแต่งหน้านะครับในเวอร์ชันนะครับต่างๆมีความหลากหลายมากมายนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปเลยนะครับทางช่อง YouTube อาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอนนะครับครับเพื่อไม่เสียเวลาเลยครับอันดับแรกผมได้เกริ่นแล้วว่าเขาจะตัดลักษณะกึ่งของวินเทจคือด้านข้างสั้น แล้วก็ ด้านหลังก็ทุยนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับหวี มีสองด้านด้านนี้คือหนา ด้านนี้คือบางนะครับผมจะใช้ส่วนที่หนานะครับเอาหวีช้อนขึ้นมานะครับตัดลักษณะของเริ่มของการตัดของด้านข้างซะก่อนนะครับเก็บขึ้นมานะครับเก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมานะครับไล่ของปลายผมขึ้นมา ให้ดูแล้วครับให้ดูให้เนียนแล้วก็ให้แนบนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราใช้หวีเราช้อนขึ้นไปโคน กดให้แนบนะครับปลายกระดกขึ้นนะครับหรือศัพท์ของช่างก็คือหวีฟ้าครับ เราจะไล่กรอบก่อนเราจะไล่แนวก่อนนะครับว่าหนาบางอยู่ขนาดไหนแล้วก็มีการถามลูกค้าก่อนว่า สั้นพอไหม นะครับหรือยาวไปไหม ครับก็ต้องมีการคุยกันนะครับว่าความสั้นความยาวเขาต้องการอยู่ขนาดไหน ยาวไปไหมนิดนึงนะอีกนิดนึงเนาะ ครับเราหวีช้อนขึ้นมาแล้วก็ปลายกระดก นะครับแล้วก็ไล่ของเส้นผมนะครับ ไล่ขึ้นมาเก็บของปลายผมออกมาสร้างความสมดุลหรือสร้างความเนียนให้กับลักษณะของทรงนะครับนะครับเวลาเรายกไล่หรือกดเข้าไปอย่าลืมนะครับปลายหวีก็กระดกโคนกดให้แน่นะครับแล้วก็ไล่ผมให้เนียนออกมา ให้เห็นกรอบ ให้เห็นลายแล้วก็เห็นทรงนะครับแค่นี้ก็เป็นนั้นว่าเราได้แล้วนะครับนะฮะ เราได้เทคนิคแล้วเราได้การตัดแล้ว เห็นไหมครับเสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง เห็นไหมครับด้านข้างนะครับอ่ะมาดูอีกซีกหนึ่ง ซีกนี้ลักษณะเช่นเดิมครับนะครับอย่างที่บอกว่าเราได้ตัดนะครับเป็นกึ่งของรองทรงหรือรองทรงสูงนะครับโดยการแบ่งผมของด้านบนเก็บไว้ นะครับเอาหวีช้อนขึ้นมานะครับไล่ของปลายผมกระดกขึ้น ไล่แนวของเส้นผมเก็บออกมา กดให้แนบนะครับ เก็บปลายผมให้แนบนะครับ ยกนะครับยกขึ้นมาเบิ้ลขึ้นมานะครับไล่ขึ้นมาให้ให้เข้าให้เข้ากับรอยต่อของส่วนบนนะครับนะ ครับเห็นไหมครับนะพอให้เข้าส่วนของส่วนบน แล้วเราก็มาไล่ส่วนของด้านข้าง ให้มัน smooth หรือให้มันมีความกลมกลืนกัน ครับแล้วก็มาเก็บช่วงของหลังหู นะครับ ครับผมจะเก็บของด้านข้างก่อนครับนะฮะ แล้วก็มาเก็บของช่วงหลังหู ให้มันดูมีความกลมกลืนและมีความสวยงาม ครับเป็นไงบ้างครับนะฮะ เราได้แล้วนะครับได้กรอบ ของโซนของส่วนหน้าแล้วนะครับคือส่วนหน้านะครับเราก็จะเก็บลักษณะของการไล่ของเส้นผมขึ้นไป เป็นลักษณะของวินเทจหรือเป็นลักษณะของทรงสูง นะครับไล่ขึ้นไป ส่วนด้านหลังเราก็จะเก็บลักษณะของกึ่งของบ๊อบทุย นะครับไล่ขึ้นมา ครับ นะครับนะฮะซ้ายและขวา ยาวไปไหมครับหรือว่าโอเคแล้ว ก็โอเคนะฮะขนาดนี้เนาะ อันนี้ก็มาดูส่วนด้านหลังอย่างที่บอกว่าข้างหลังเราจะตัดอย่างไรนะครับให้มันมีความกลมกลืน นะครับกันนะครับคำว่ากลมกลืนของผมในที่นี้ความหมายของผมก็คือการไล่ความทุยของด้านหลังนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็ให้มันมาเชื่อมต่อของด้านหน้า นะครับด้านหน้าก็คือด้านหน้าของหูนะครับความทุยก็อยู่ลักษณะนี้นะครับการตัดนะครับ ผมจะเริ่มลักษณะของกึ่งกลางก่อนกึ่งกลางในที่นี้ก็คือจุดนี้นะครับผมจะเริ่มของกึ่งกลางก่อน ไล่ให้มันหาความทุยก่อน พอเราหาความทุยได้แล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวเชื่อมเชื่อมในที่นี้ก็คือหลังหูให้มันเชื่อมกันเป็นลักษณะตัวยูหรือยูตกท้องช้างนะครับ นะครับอันดับแรกนะครับอย่าลืมนะครับหวีที่เราใช้นะครับ มีสองด้านนะครับแล้วเราก็ยก ขึ้นมา กดนะครับกดไป นะครับกดไปหวีให้แนบ นะโคหวีให้แนบแล้วปลายกระดกขึ้น แล้วก็ยกตั้งฉากขึ้น ครับแค่นี้ก็เป็นอันว่า เราได้แล้วนะครับเราได้ทรงแล้วนะครับนะ ตรงในที่นี้ความหมายของผมก็คือ การตัดรูปแบบของรูปลักษณ์ของทรง การไล่ของทรงนะครับการยกของลักษณะของทรงออกมาให้เห็นลักษณะเป็นความทุยเสร็จแล้วจุดเชื่อมก็คือหลังหู แล้วก็ความทุยนะครับ ครับ แล้วเราก็แต่งกรอบ กรอบในที่นี้ก็คือการที่เราไล่ของด้านข้าง แล้วก็เก็บให้มันมีความคมออกมา ครับเสร็จแล้วเราก็กลับปัตเตอร์เลียน เก็บทรงอีกทีหนึ่ง ครับการอีกทีหนึ่ง ให้มันมีความ smooth ให้มันมีความกลมกลืนกัน ให้มีความเรียบให้ดูถึงความสวยงาม ครับแค่นี้ก็เป็นอันว่านะครับเราได้ซีกหนึ่งแล้วเห็นไหมครับนะฮะ จากทรงที่เราตัดขึ้นมาให้มีความทุยนะครับตัดช่วงหลังหูที่เราต่อเชื่อมกัน นะครับจากที่เราไล่ของด้านข้าง ข้างในนี้ที่หมายความหมายของผมก็คือด้านหูแล้วก็ให้มาเชื่อมของความทุย นะครับ ครับเราก็ไล่ขึ้นมานะครับนะ ไล่ขึ้นมานะครับนะให้มันมีความทุยออกมา เสร็จแล้วที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สุดก็คือการนะครับกลับปัตเตอร์เลียนและการขอบนะเราก็กลับไปข้างหนึ่งนะครับนะ กลับไปด้านหนึ่งนะครับการเพื่อการขอบนะครับให้มันมีความคมออกมา ครับส่วนไหนหนานะครับส่วนไหนที่มันหนา เราก็เก็บอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้มองถึงความสวยงาม ครับอันนี้ก็เป็นอันว่าเราได้แล้วนะครับนะ ได้โซนของด้านหลังนะครับนะฮะเราก็ได้ความ ตัดของด้านหน้านะครับเราก็ได้กรอบรูปลักษณ์ของทรงของด้านข้างหรือด้านท้ายทอย นะครับคราวนี้ก็เป็นอันว่า เห็นไหมครับนะฮะเป็นการตัดผมลักษณะของเวอร์ชั่นผมชายในสไตล์ของวินเทจนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมแล้วก็ได้เรียนรู้กันนะครับ ผมจะมาคุยลักษณะอันดับแรกเลยนะครับผมมีการนะครับใช้หวีรองนะครับหวีรองในที่นี้ความหมายของผมก็คือการยก ระดับของเส้นผมนะครับเอาหวีกดให้แนบแล้วก็ปลายกระโดด แล้วไล่ของเส้นผมขึ้นมานะครับแล้วก็ให้มันมีความกลมกลืนต่อทางด้านหลังผมทำลักษณะอย่างนี้สองข้างเหมือนกันนะครับนะ คือการแต่งและสร้างกรอบออกมาให้เห็นนะครับแค่นี้ก็เป็นนั้นว่าเราได้เทคนิคแล้วนะครับนะฮะการตัดผมชาย นะครับในสไตล์ของวินเทจนะครับ ครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะครับเหมือนกันอันนี้ก็มาดูเทคนิคของการไล่ของลักษณะของเส้นผมส่วนบน อย่าลืมนะครับผมส่วนบนที่เราเหลือไว้ นะครับเอาสั้นไหมครับหรือว่า สั้นนะสั้นเอาสั้นนะ ครับลูกค้าเขาต้องการสั้น เราชอบให้ข้างบนสั้นนิดนึงเราก็จะมาไล่ของลักษณะเส้นผม ให้กึ่งของสั้นนิดนึงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูผมข้างหน้าก่อนข้างหน้าสั้นอยู่ประมาณขนาดไหนครับ ขึ้นไปอีกสักขนาดนี้
ครับผม
นะฮะ เรามาไล่โซนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับนะ เรามีการแบ่ง ของส่วนหน้าก่อนนะครับดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมานะครับแต่เราจิกเลี่ยงไม่ได้จริงอย่างที่บอกว่าเรามีการตัดผมลักษณะกึ่งของผมเปียก นะครับมีการฉีดน้ำนะครับ มา ครับผมจะหวีผมของส่วนหน้าออกมาก่อนอยู่ประมาณสักครึ่ง หรือกึ่งกึ่งกลางของหน้าผากนะครับนะแล้วไล่ของปลายผมก่อน อันนี้คือการสร้างกรอบ นะครับการสร้างกรอบ สร้างกรอบในที่นี้ความหมายของผมก็คือการไล่กรอบของส่วนหน้า แล้วก็ส่วนข้าง นะฮะ ซ้ายและขวาเหมือนกันเห็นไหมครับเรามีการสร้างกรอบ ถ้าเรามองผ่านๆก็คือการตัดลักษณะของกึ่งผมม้า นะครับหรือเป็นหน้าม้านะครับ ครับพอเราได้ส่วนหน้าเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับเราเอาผมของส่วนหน้ามาเป็น guideline คำว่า guideline ก็คือส่วนนี้นะครับมีความยาวกี่นิ้ว นะครับสองนิ้วครึ่งนะครับนะเราก็มาตั้งของกึ่งกลาง กับสองนิ้วครึ่ง นะครับเรากะดูเลยสองนิ้วครึ่งนะครับติ๊กออกมานะครับ นะครับพอเสร็จแล้วเหมือนกับเราขวาง เราให้ผมสองข้างมันมีความเท่ากันหรือมีความสมดุลกันนะครับนะ ครับ ลายผมสองข้างนะครับมันมีความฝางหรือสมดุลกันเออเราเอาฉากของลักษณะของเส้นผมขึ้นมา แล้วไล่ของปลายผมนะครับตามที่เราที่เรากะไว้สองนิ้วครึ่งเลยครับขวางเลยนะครับ ขวางของกึ่งกลาง ซ้าย ครับขวาเหมือนกันนะครับ ครับทำเป็นร่องๆนะครับนะ อย่าลืมนะครับคนที่ดูและชมอยู่ตรงไหนยังไม่เข้าใจ โทรหาผมเลยนะครับนะ ผมยินดีที่จะสอนให้ฟรีนะครับทางโทรศัพท์นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ เรียนทางโทรศัพท์นะครับนะสอบถามเลยว่าอาจารย์แบ่งผมยังไง ยกผมยังไงแล้วก็ไล่ลักษณะของเส้นผมยังไง ตรงนี้เขาเรียกว่ายังไงนะครับอย่าลืมนะครับผมมีการแบ่ง ทีละชั้นทำทีละชั้นทีละชั้นเสร็จแล้วผมมาไล่ตามยาวอีกทีหนึ่งตามยาวก็คือส่วนหน้าและส่วนกึ่งกลาง เห็นไหมครับ ผมตัดเชื่อมกัน เชื่อมกันในที่นี้ก็คือเส้นต่อ ต่อในที่นี้ก็คือส่วนหน้า แล้วก็ส่วนของด้านหลังหรือของกึ่งกลางให้มันเชื่อมต่อกัน ยังยาวไปไหมครับหรือว่าโอเค
ก็โอเคแล้วครับ
ครับเห็นไหมฮะพอเราไล่เสร็จแล้วผมของคุณน้องเขาเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนหรือเป็นผมหยักทรง เวลาไล่ออกมาทรงก็จะสวยมากเลย นะครับคำว่าสวยก็คือมันจะเกาะกันให้เราเห็นอ่ะคราวนี้มาดูลักษณะของด้านหลังการไล่ของด้านหลังเราจะไล่ลักษณะอย่างไรอย่าลืมนะครับโครงสร้างศีรษะของลูกค้าเพราะเป็นส่วนโค้งเวลาเราไล่เราควรจะต้องไล่โค้งตามศีระหรือโครงสร้างเขาไม่ควรไล่ตรงเพราะไล่ตรงปั๊บหัวจะแบนนะครับควรตัดไล่โค้ง guideline มาจากไหน guideline มาก็จากกึ่งกลางที่เราดึงไว้นะครับควรจะต้องยกผมของด้านหลังขึ้นเพื่อ เพื่อให้มันมีเนื้อผมของกึ่งกลางเพื่อได้สร้างความทุยนะครับ crown back นะครับหรือ heart รูปหัวใจอยู่ตรงนี้นะครับใน area พื้นที่ลักษณะของส่วนหลังเราไม่ควรนะครับไม่ควรตัดลักษณะของการไล่ลักษณะของให้มันสั้นหรือให้มันแนบไปนะครับควรไล่ลักษณะของส่วนบนหรือส่วนกระปุกให้มันมีเนื้อผมนิดนึงเพื่อสร้างของความทุยครับนะครับ ซ้ายนะครับขวาเหมือนกันนะครับดึงส่วนบนก่อน แล้วก็ไล่มา ครับ ไล่มาครับ เหมือนกันครับนะฮะทำลักษณะเดียวกันทั้งสองข้างแค่นี้ก็เป็นนั้นว่านะครับ เราได้แล้วนะครับเทคนิคของการตัดผมชาย ในสไตล์ของวินเทจนะครับ ครับ นี้เราก็มาดูตรวจความเรียบร้อยทีหนึ่งนะครับว่าทรงที่เราตัด นะครับมันมีความกลมกลืนกันไหม นะครับส่วนเหลื่อมล้ำ นะครับเขามีส่วนเหลื่อมล้ำขนาดไหนไหมแล้วก็ปัญหา คือส่วนรอยต่อความคมของเส้นผม การไล่การลายของแนวของเส้นผม มันมีจุดลักษณะอย่างไรนะครับนะฮะเราก็มาดูรายละเอียดทีนึง ครับอันนี้ก็มาดูที พอเสร็จแล้วเราก็มาปอกของจุดของเส้นผมโดยการเจาะ โดยการไล่ลายของแนว โดยการดิวนะครับโดยการไล่ของเส้นผม เพื่อให้มันมีความกลมกลืนกัน ส่วนหน้าส่วนหลังเหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้กรรไกร ดูถึงความละเอียดแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกทีนึง
ว่า พอในเซเว่นเหรอพ่อเหรอ
ไป
เอาพ่อ
อืมเดี๋ยวก่อน
พอในเซเว่นเหรอ
ไลฟ์สดอยู่ ลายของเส้นผม ให้มันมีความกลมกลืนกัน ลายของแนวของเส้นผมนะครับนะให้มันมีความกลมกลืนกันอย่าลืมนะครับทุกสัดส่วนทุกลายทุกแนวที่เราตัดนะครับเราต้องพยายามเช็ค แล้วก็ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่านะครับทรงที่เราตัดนะครับ ความที่เราไล่ของเส้นผมนะครับความที่เราตั้งฉากความที่เราสร้างแนวนะครับความที่เราตั้งฐานออกมานะครับตรงนี้คือเป็นจุดขอบจุดละเอียดนะครับนะ ครับเสร็จแล้วผมก็มาใช้ แบตอีกทีหนึ่งนะครับเก็บรายละเอียดอีกทีนึง เพื่อให้ทรงที่เราตัดนี้ออกมาเป๊ะนะครับมีความสวยแล้วก็เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย การอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะดูรายละเอียดนิดนึงก่อน ของทรงที่เราตัดไว้นะครับว่า ส่วนไหนที่มันยังไม่ smooth ยังไม่กลมกลืนกันแล้วก็ยังไม่สวยงาม เราก็จะแต่งให้มันถึงความสวยงามอีกที ครับแค่นี้ก็เป็นอันว่า เราได้แล้วนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บ ความคมอีกทีหนึ่ง ครับเราก็มา เก็บความละเอียดนะครับ ตัดลายของแนวของเส้นผมลูกผมเขา ให้ดูสะอาด ครับเสร็จแล้วเราก็มา พอเราได้เสียบแล้วนะครับ เราก็มาโรหรือได้หรือเปล่านะครับนะการโบการรายการปรับ ในที่นี้นะครับนะก่อนอื่นเราก็จะใช้ตัว เราเรียกตัว แว็กหรือตัวเคลือบหรือตัวเงานะครับตัวนี้นี้เราใช้ของ นะครับ แพเทคนะครับนะเป็นตัวหางผมเป็นตัวบำรุงดมดูสิครับกลิ่นเป็นไงบ้างครับ
กลิ่นหอมดีครับ
กลิ่นหอมนะครับนะฮะคุณน้องบอกว่าหอมดีนะครับเราแตะแค่พอประมาณนะครับ แล้วก็ลูบถึงปลายผมนะครับไล่นะครับเพื่อให้ผมมันเกาะแล้วก็ป้องกันความร้อนนะครับตรงนี้ก็เป็นเทคนิคของการ save เป็นเทคนิคของการจัดรูปลักษณ์ของทรง นะครับเพื่อไม่ให้ความร้อนไปทำลายเส้นผม นะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหลักนะครับ อย่าลืมนะครับผมมีทางช่อง YouTube นะครับ อาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอนแล้วก็โกหนห้าสิบสองสามารถจะคลิกเข้าไปเรียนรู้ไปศึกษานะครับฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ครับเป่าอีกทีหนึ่ง ครับเสร็จแล้วเราก็มาหวี มาดูทรงมาดูลายมาดูแนวของ เขาก่อนว่ามันออกมา ได้ตามที่เราจินตนาการไหมครับนะ ดูเรียงของเส้นผมของมัน ข้อสำคัญของส่วนดีของลูกค้าก็คือเขามีผมที่อยากเสริม ครับอันนี้สามารถที่จะ เรียกว่าเกาะแล้วก็วางลายวางแนวออกมาถึงความสวยงามได้นะครับนะ ถ้าแข็งมากไปนะครับเราก็อาจจะทำงานยากหน่อยถ้าอ่อนไปหรือเส้นเล็กไปนะครับก็สามารถจะจัดทรง ได้ยากนะครับนะแต่ณตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ในสภาพที่โอเคนะครับนะ มันก็จะได้ทรง ได้ลายแล้วก็ได้แนวตามที่ เรียกว่าเราจินตนาการ หรือเราวางรูปแบบของเราไว้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนดีนะครับเป็นส่วนดีมากสำหรับช่าง บางทีบางครั้งถ้าเราตัดซอยเราได้ดูโครงสร้างศีรษะเขาสวยๆ แล้วใบหน้าสรีระเขาแล้วก็ข้อสำคัญคือทั่วลุกนะครับมีความกลมกลืนกัน ตรงนี้ก็ทำงานให้เราทำงานได้ง่าย แล้วก็ ผลงานเราก็จะออกมาได้ดีนะครับอันนี้ก็คือเป็น ประโยชน์นะครับนะ เป็นแนวนะครับหรือหลายๆคนที่จะใช้ในงานแข่งก็ต้องดู สรีระดูรูปทรง แล้วก็ ดูโครงสร้างดูลักษณะของเส้นผมเขา นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์สำคัญอย่างหนึ่งนะครับนะ ครับวันนี้เราก็มาเริ่มเริ่มต้นเลยนะครับนะอย่างที่ผมได้เกริ่นนะครับว่าอันดับแรก นะครับผมมีการไล่ลักษณะของเส้นผม นะครับโดยการใช้ เขาเรียกอะไรนะหวี หวีรองนะครับนะ ไล่ลักษณะของจรเห็นไหมครับไล่ขึ้นไปจนเป็นขอบนะครับแล้วก็ผมมีการเก็บของบนไว้นะครับให้เห็นลักษณะของความทุย ก็ไล่ลายของแนวของเส้นผมนะครับเห็นไหมครับมันมีความคมออกมาได้สวยงามมาก และข้อสำคัญอย่างที่บอกว่าเราได้ในแบบนะครับ นะครับโมเดิร์นนะครับที่เขามีสรีระรูปทรงแล้วก็เส้นผมที่เขามีความสวยงาม ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ดีนะครับนะฮะ นะครับตรงนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับนะเรามีทางช่อง YouTube สามารถจะคลิกเข้าไปดูนะครับสามารถที่จะเข้าไป รีเพย์กลับไปกลับมาแล้วก็เอาแนวของเทคนิคของการตัดการซอย นะครับการเก้าผม นะครับเอาความรู้ตรงนี้นะครับมาศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้ได้นะครับ ครับวันนี้ ผม แล้วก็คุณน้อง ครับต้องขอขอบคุณมากๆที่ได้สละแล้วก็เสียเวลาคุณน้องชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อ เจมส์ครับ
คุณคุณเฮง
ครับเจมส์ครับผม
คุณเจมส์นะคุณก็ต้องขอบคุณคุณเจมส์มากนะครับที่ได้สละแล้วก็เสียเวลาแล้วก็เป็นนายแบบให้กับผมแล้วก็เป็นรูปลักษณ์ของทรงให้เพื่อนๆได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับว่าเทคนิคการตัดผมชาย
ครับผม
เราตัดลักษณะอย่างไรนะครับความรู้อันนี้นะครับไม่มากก็น้อยผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านกำลังศึกษาและเรียนรู้อยู่ท่านก็สามารถเอาไปต่อยอดตรงนี้ได้ วันนี้ผมแล้วก็น้องเจมส์ กล่าวคำว่าสวัสดีพบกันช็อตหน้าครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับผม